รอใช่ไหมรอวัดอย่างเดียวนะ โยนเหยื่อไปหมดแล้วครับ
นี่มันแจกคันไหนบ้างเมื่อกี้ปลากินงงไปหมด
นักตกปลาระดับโลกครับเมื่อเช้ามาขาวโบ๊ะตอนนี้เขียวๆแล้วออกเขียวๆแล้ว นี่ ส่งให้นาโอดูดีกว่า นาโอชอบรุ่นนี้แบบนี้ใช่ไหมนาโอ แห้วอีกแล้ว
โอ้บังไปงมปลามาจากไหนนี่
วิบังทำไมหมานแท้
เป็นไหน
มัน เป็นได เฮ้ย ของแท้
โอ้บังไปมุดน้ำเอามาของแท้ปะ
ยังไม่เปียกเลยเนี่ยโอ้มึงไปเสกอะไรมาเนี่ย
เป็น
ฮึบฮึบ เออของแท้ของแท้ของแท้เร็วเร็วเร็ว สองตัวเลยลากมาลากมา อ้าวหายไปไหนอ่ะ ดูด้วยคนหมานหากินเก่งนะครับ แม่ไม้ผัวติดคนไหนสนใจบอกได้เลยนะครับ นี่ครับแม่ครัว <laughs> ลูกครึ่งนะครับดูนะครับหน้าตาแม่ครัวแต่อยู่สุรินทร์ครับลูกครึ่งแต่เราอยู่สุรินทร์
จะซูมหน้านะเดี๋ยวเพื่อนจะจำไม่ได้นะ
สเรนนะเนี่ยสาวสเรนนะเนี่ยเห็นอย่างนี้นี่
โอ้ย
พูดแล้วลูกครึ่งควบลูก ครึ่งลาวครึ่งเขมร
เฮ้ย
เป็นตาแซ่บแท้สู มาตกปลาได้กุ้ง ลุงปองเอาอีกแล้วอย่าหลุดนะหลุดไปหลายองค์แล้ว หลุดแล้ว อะไรวะ เบ็ดไม่หมานเลยเบ็ดนี่ ผมว่าตัวเบ็ดไม่ดีอ่ะตัวเบ็ดเกาะไม่อยู่อ่ะ รอดูเย้ หวานแหอย่างเดียวเลยไอ้นี่ตัวโกงนี่ครับตัวโกงหน้าตามเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้ตัวโกงเนี่ย มันต้องอย่างงี้โอ้ยนี่แม่งหากินหมานว่ะ โอ้ มันได้ปลาทูอีกแล้ว แจ๋วปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว โอ้โหปลาทูครับ โอ้ตกได้ปลาทูโอ้ ไหนไหนไหนเทียบกันหน่อย ของแท้
โอ้เหนียว จักบัวขาด อีกแล้ว
เป็นอะไรคะ
ร้อน